สวัสดีครับ 22 ตุลา 2563 ครับ ไร่อรหันต์สูงเนินโคราชครับ หลายคนมาไร่อรหันต์เนาะ ก็หลายคนถามว่า อ้าว ทำไมคุณปา ทำไมอาจารย์ปาตอน คือกิ่งเดียวกันแบบนี้นะครับ นี่ทำไมมีหลายตุ้มนะครับ ปลายก็มีตุ้มหนึ่ง กลางก็มีตุ้มหนึ่ง มันจะออกรากไหม ออกรากได้อย่างไรนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ออกรากตึ้มนะครับ แล้วก็ในกิ่งเดียวกันนี่นะครับ ใต้ลงไปครับ มาไล่ใต้ลงไปครับ ก็มีอีกหนึ่งตุ้มครับ ออกรากเต็มไปหมดเหมือนกันครับ ไม่ได้แพ้กันครับ กิ่งนี้เหมือนกัน มาดูกิ่งนี้ครับ ดูความกว้างเนาะ ทำภาพกว้างแบบนี้นะครับ กิ่งนี้ก็คือตุ้มตอนตุ้มหนึ่งอยู่ทางยอดตุ้มนี้ครับ ไล่ขึ้นไปครับ ไล่ขึ้นไปก็มีอีกตุ้มหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ครับ กิ่งเดียวกันนะครับ นี่รากออกเพียบเลยครับ กิ่งเดียวกันทำไมตอนได้สองตุ้มหรือสามตุ้มก็ตามแต่สามารถทำได้ครับเนาะ เราต้องเข้าใจกระบวนการออกรากของพืชก่อนนะครับ พืชจะออกรากก็ต่อเมื่อพืชดูดอาหารขึ้นไปทางไซเลมแกนใน ถึงใบ ใบสังเคราะห์แสงหรือปรุงอาหาร เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วส่งกลับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นทางโฟลเอมหรือใต้เปลือกนะครับ ทำใต้เปลือก เวลาอาหารส่งกลับไป ตรงที่เราตอน เราตัดใต้เปลือกนะครับ อาหารไม่สามารถส่งกลับไปเลี้ยงข้างล่างได้ ก็จะเกิดการสะสมอาหารอยู่ตรงนี้ การสะสมอาหารนั่นนะครับ นานเข้านานเข้ายาวออกยาวออก เราเลยเรียกมันว่ารากนะครับ มันเกิดรากได้ไง เกิดรากเพราะใบพวกนี้ครับ เกิดรากเพราะใบพวกนี้ ใบข้างยอดเนาะ ตุ้มนี้จะเกิดรากเพราะมีใบตรงนี้นะครับ เป็นตัวสร้างรากเนาะนะครับ ทีนี้แล้วตุ้มข้างล่างมันนะครับ ตุ้มข้างต่ำมา อันนี้กิ่งเดียวกันนี่ครับนะครับ กิ่งเดียวกันมีอีกตุ้มหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ตุ้มนี้นะครับ ทำไมออกราก ออกรากได้เพราะว่าใต้ตุ้มนี้นะครับ ใต้ตุ้มที่อยู่บนเนี่ยครับ มันจะมีใบอยู่นะครับ มันจะมีกิ่งมีใบ พอมีกิ่งมีใบ มีกิ่งมีใบเนี่ยครับ แบบนี้ครับ กิ่งใบพวกนี้เป็นตัวสร้างรากให้เจ้านี้ออกรากนะครับ แต่ถ้าระหว่างตุ้มนี้กับตุ้มนี้ ไม่มีกิ่งเลยระหว่างตุ้ม รากจะไม่มีนะครับ รากจะไม่ออกนะครับ เพราะนั้นกิ่งหนึ่งสามารถตอนได้หลายตุ้ม ขอให้มีกิ่งคั่น ขอให้มีกิ่งที่มีใบคั่นระหว่างกลางนะครับ มันก็สามารถตอนได้นะครับ การตอนพืชเนาะ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการออกรากของพืช มันก็จะทำได้ง่าย เข้าใจสบาย คือทุกกิ่งนะครับ เราจะไม่ตอนเอาเหลือกิ่งเดียวเลย มันได้น้อยนะครับ กิ่งหนึ่งตอนหลายๆตุ้มครับ เนี่ยกิ่งนี้ก็มีสองสามนี่ครับ แบบนี้ครับ นี่เนาะ แต่ระหว่างตุ้มต่อตุ้มนะครับ ระหว่างตุ้มต่อตุ้ม มันต้องมีใบนะครับ ต้องมีใบคั่น ต้องมีกิ่งคั่น ถ้าไม่มีใบ ไม่มีการสังเคราะห์แสง ไม่มีการสร้างอาหาร มันก็จะไม่เกิดราก แค่นั้นเองนะครับ สามารถทำได้ทุกชนิดนะครับ เนาะ อันนี้คือหม่อนแบล็กตุรกีนะครับ แบล็กตุรกีนะครับ นี่ครับ กำลังแตกครับ พอเราไล่ตอน ตอนปุ๊บก็จะแตกเยอะเลยแบบนี้นะครับ หม่อนแบล็กตุรกีนะครับ แบล็กตุรกี ออสตุรกีนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ของเรานี่กิ่งละ กิ่งละ 50 บาทนะครับ กิ่งละ 50 บาทนะครับ กำลังจะตัดไปชำนะครับ ใครสนใจกิ่งหม่องก็ติดต่อไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ 0872321139 นะครับ เรามีไม้ป่าน่าปลูก ไม้แปลกน่าปลูกนะครับ ไม้สมุนไพร ผักสวนครัวต่างๆ ครบเครื่องครับ ที่ไร่อรหันต์สูงเนินโคราชครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ เรามีฟรีอบรมเดือนละ 3 ครั้งนะครับ ฟรีอบรมรอบต่อไปนะครับ 28 ตุลา 2563 ครับ ที่นี่ฟรีอบรม คำว่าฟรีก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็พาเข้าใจกระบวนการขยายพันธุ์พืชนี่นะครับ ถ้าเราเข้าใจมันก็สามารถทำได้หมดทุกพืชนะครับเนาะ เกษตรง่ายๆ สไตล์ไร่อรหันต์ เกษตรสวนกระแส เกษตรนอกตำรานะครับ แล้วเจอกันนะครับ 28 ตุลา รีบสมัครเข้ามานะครับ รับจำกัด 0872321139 รับทุกสาย โทรกลับทุกมิสคอล